If knowledge is power, then speaking English is a superpower with strong connections.
ถ้าคุณอยากจะพูดภาษาอังกฤษให้เป็นสักทีนะครับ คุณก็ต้องเรียนในวิธีที่ช่วยให้คุณพูดได้อย่างเป็นธรรมชาติตั้งแต่วันแรก If you want to become fluent in English as quickly as possible, you need to do it the natural way. และคลิปนี้จะมาแชร์วิธีเรียนภาษาอังกฤษ ให้คนไม่มี basic สามารถพูดคล่องได้ภายใน 2 เดือน โดย 4 ขั้นตอนง่ายๆ ซึ่งใช้ได้ผลมาแล้วกับนักเรียนกว่า 10,000 คนครับ และเทคนิคนี้ผมไม่ได้คิดค้นขึ้นมาเองนะครับ ต้องให้เครดิตกับนักวิชาการทั้งสองท่าน ดรพอล พิมสเลอร์ บิดาแห่งภาษาศาสตร์ประยุกต์จาก Columbia University ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งในวงการมาตลอด 40 ปี และมีผู้ติดตามผลงานของเขาทั่วโลกกว่า 1 ล้านคน และคนที่ 2 ครับ คุณจอช คอฟแมน เจ้าของหลักสูตร How to Learn Anything in 20 Hours และเป็นนักเขียนขายดีอันดับหนึ่งของอเมริกา ซึ่งมีผู้ชมบน YouTube มากกว่า 20 ล้านวิว เพื่อให้คุณเข้าใจหลักการนี้อย่างถ่องแท้นะครับ ขอให้ทุกคนหยิบปากกาขึ้นมาและเขียนพร้อมกันเลยครับผม เขียนตามผมเลยนะครับ ตอนนี้เลยนะฮะ FAST คำนี้อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า fast ซึ่งแปลว่าเร็วใช่ไหมครับ มาเริ่มกับข้อหนึ่งกันครับ ตัว F forget forget the old way of learning and forgive yourself. การนั่งฟังอาจารย์หน้าห้องแล้วมาทำแบบฝึกหัดตามนะครับ ไม่ว่าครูจะสอนดีแค่ไหน หลักสูตรจะดีแค่ไหน มันก็ไม่ช่วยให้คุณพูดคล่องขึ้น เพราะมันไม่ใช่วิธีการฝึกพูดที่เป็นธรรมชาติ Common sense ตัวเนี้ยพวกเราเห็นตรงกันไหมครับ ตัว A active learning เป็นการเรียนแบบพูดตอบโต้ ซึ่งผู้เรียนเนี่ยจะได้ซ้อมออกเสียงอย่างต่อเนื่องถึง 60%ของเวลาเรียนทั้งหมดทำให้สามารถพูดได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่เขินอายครับ แต่ถ้าพูดไปเรื่อยๆ แบบไม่มีเป้าหมาย มันก็ไม่เกิดพัฒนาการใช่ไหมครับ ฉะนั้นต้องมี S system ระบบการฝึกแบบ pattern ง่ายๆ ฝึกได้จนพูดเป็น ที่จะสร้างสัญชาตญาณการแต่งประโยคให้คุณได้ จากบทสนทนาในชีวิตประจำวันครับ สุดท้ายครับตัว T technology เรามี Application 2 ตัวด้วยกันนะครับ Smart Flashcards เสริมความจำระยะยาว และสนุกสนานไปกับการเล่นเกมแต่งประโยค ซึ่งคนทุกเพศทุกวัย ถึงแม้ไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้ครับ และคอร์สนี้ก็มีชื่อว่า Pattern ง่ายๆ ฝึกได้จนพูดเป็น The Fast Track to Fluency for Thai People 30 บทเรียนรวม 20 ชั่วโมง และ Application สำหรับการฝึกซ้อมใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาไม่มีวันหมดอายุครับ ราคาปกติอยู่ที่ 5,690 บาท แต่สำหรับ 40 ท่านแรกที่ติดต่อเข้ามานะครับ ลดเหลือเพียง 1,990 บาท ด่วนเลยนะครับสำหรับ 40 ท่านแรกเท่านั้น แล้วเจอกันในคอร์สครับ สวัสดีครับ
เห็นว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาทักษะทางด้านการออกเสียงภาษาอังกฤษนะครับใครอยากจะมีความมั่นใจในการออกเสียงมากขึ้นนะครับ แล้วก็พูดคล่องมากขึ้นนะครับ คือข้อดีของคอร์สนี้เนี่ยให้ผมสรุปให้ฟังนะครับ คือข้อแรกเนี่ยมันเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยทุกคนจริงๆนะครับ ตั้งแต่คนที่ไม่มี basic เลยนะครับ สามารถเรียนคอร์สนี้รู้เรื่องเรียนได้แน่นอนนะครับ